ยาแคปซูลผสมว่านชักมดลูกตราวีพริน บรรเทาอาการประจำเดือนไม่ปกติ
กูรู motoring นะคะ เรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญของเราพี่ทอมพูดถึงเรื่องราวของระบบช่วงล่าง มาพูดคุยกันต่อเมื่อคู่ค้างกันเอาไว้ค่ะสำหรับเรื่องนี้
ก็สรุปสาเหตุที่เป็นทำเป็นเขาเรียกว่า two tube
Twin tube Twin tube
twin tube
ค่ะ
ก็คือเวลาเราบุกป่าเจอหินเจออะไรเด็ด
กระแทกไปเนี่ยมันยังวิ่งกลับบ้านได้
ข้างบนนี้ ยุบแต่ตัวข้างในเนี่ยยังช่วยให้เราวิ่งกลับบ้านได้นี่คือทำไมต้องทำมาสอง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ครับแต่ถ้าเป็นกระบอกเดี่ยวเนี่ยกระบุกปั๊บกลับบ้านเลย
ค่ะ
นี่คือ monotube
อันนี้คือ
อันนี้คือ mono คือกระบอกเดี่ยวครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ mono นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
กระบอกเป็นกระบอกเดี่ยว ทีนี้เขาลดวิธีการว่ากระบอกเดี่ยวเนี่ยมันจะต้องตัดตัวนี้หนาขึ้น ปกติ twin tube ข้างนอกเนี่ยมันความหนามันจะประมาณ 1.6 ถึง 1.7 มิลตัวนี้ต้อง 2.2 ถึง 2.5 มิลแล้วแต่ความหนา
อืม
นะครับการออกแบบตัวนี้เนี่ยคนออกแบบแบบนี้เขาเรียกว่า Chapman เขาเรียก Chapman Strut คนทั่วๆไปไม่ทราบหรอกครับว่าใครเป็นคนออกแบบมิสเตอร์ Chapman เป็นคนออกแบบตัวนี้เขาเรียก coilover shock ด้านข้างที่เห็นร่องๆนะครับมี gasket อยู่มีแหวนตัวนี้อยู่เนี่ยนะครับมันรับแรงได้ประมาณเกือบ2 ตันนะครับ
เส้นเล็กนี่นะ
เล็กๆเนี่ยนะคะ
แค่นี้ครับ
เล็กๆเนี่ยนะ
เหนียวมากที่การออกแบบแล้วก็ มีบ่ามารองรับเหมือนกับที่ด้านนู้นนะครับมันรับแรงได้ประมาณเกือบ2
ครับ
ตัน
อืม
แต่นี่คือการออกแบบทั้งที่ร่องมันอยู่ประมาณแค่ 0.5 มิลเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
อันนี้คือสุดยอดนี่ยอมรับว่าการออกแบบเขาดีมาก monotube คือกระบอกเดียว
ค่ะ
จะแยก chamber กันโดยน้ำมันกับแก๊สนะครับแก๊สจะอยู่ด้านล่างนะครับ ท่านผู้ชมเห็นด้านนี้นี่คือลูกสูบลอยนะครับ
ค่ะ
อืม
เวลาท่านไปใส่โช้ค monotube สิ่งที่ท่านชอบคือมันจะมีอาการเหมือนนั่งวุ้นๆนะครับเพราะว่า body รถมันจะอยู่บนนี้ฮะระหว่างแก๊สและน้ำมันจะประสานกันเพราะเวลานั่งนิดนึงเนี่ยทำไมรถมีนิดหยุ่นๆหน่อยๆเนี่ยบางคนบอกรถนั่งเหมือนวุ้น เพราะว่าโช้คเนี่ยนิดเดียวมันยังไม่ทำงานครับมันจะทำงานต่อเมื่อเรามีการเขย่ามันนะครับ
มีแรง
การนั่งตรงนี้ monotube ให้ดีคือนุ่ม ลด vibration ที่สะท้อนขึ้นมา ยางไปตัวแรกที่ซับแรงสั่นสะเทือนถัดขึ้นมาจะเป็นโช้คกับช่วงล่างนะครับเพราะนั้นถ้า monotube ถามว่าดีไหมดีครับแต่แพง
ค่ะ อ๋อ
แพง 2แกนใหญ่แกนเล็ก ไม่ใช่สละตะ แกนใหญ่แกนยิ่งใหญ่กระบอกข้างนอกต้องใหญ่ตามไม่อย่างนั้นฮะน้ำมันด้านในเนี่ยมันไม่พอ มันก็จะเสียเร็ว
อืม
จุดใหญ่ใจความของโช้คมี3 factor factor ที่ 1 คือน้ำมัน
อืม
ค่าน้ำมันที่ผมเรียนให้ทราบปีที่ครั้งที่แล้วว่ารถ OEM เนี่ย
ครั้งที่แล้วใช่
ค่ะ
มันทนความร้อนประมาณ100องศาเท่านั้นเอง ถ้าตัวที่ของเราทำจะมีตั้งแต่180 ถึง 140 ออฟโรดเนี่ยเข้าป่าปั๊บเนี่ย
โอ้ทำงานตลอด
การระบายความร้อนมันต้องใช้ลมเป่าใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ
เมื่อเราวิ่งต่ำกว่า10ลมไม่เป่าน้ำมันต้องเป็นตัว cooling นะครับ
รถที่ใช้งานบรรทุกบนเขาวิ่งบนเขานี่ก็มีโอกาส
โอ้ต้องใช้กระบอกที่ใหญ่น้ำมันด้านในใหญ่นะครับจะขับได้ดี
อืม อ๋อ
แต่ 35 มิลเหลือเฟือครับ
อ๋อ
เหลือเฟือน้ำมันต้องทนความร้อนของเราเลือกน้ำมันของเยอรมัน
อืม
น้ำมันฟุกคือที่เราสั่งทำเนี่ย1ซีลตัวนี้ทนความร้อนสูง มีซีลมีน้ำมันแล้วการออกแบบวาล์วมีแค่นี้เอง
อืม
ค่ะ
นะครับเป็นตัวแปร
ครับ
ท่านอย่าไปว่าเอ๊ะทำไมอย่างนั้นเนี่ยถามมาครั้งที่แล้วเรื่อง sub tank หรือเรียก remote canister นะครับเป็นการผสมผสานระหว่าง 1 ตัว monotube
ค่ะ
2 มีกระป๋องเล็กๆตัวกระบอกทั้งกระบอกเป็นน้ำมันอีกตัวหนึ่งจะเป็นแก๊สเมื่อน้ำมันถูกกดลงปั๊บมันออกจากสายมามันจะไปกล่องเล็กๆนั่นนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะดันกลับดันไปดันมาเปรียบเสมือนอย่างนี้ครับ 1เขาไว้ทำอะไร รถที่วิ่งระยะทางไกลๆโดยไม่หยุดเลยเช่นวิ่งข้ามรัฐไม่หยุดเลย 2 ใช้ในการแข่งขัน
ค่ะ
พอน้ำมันร้อนขึ้นมันจะเหลว นะครับวิธีการ cooling ของมันก็คือมีน้ำมันตัวหนึ่งพอไหลผ่านท่อตัวนี้ต้องเป็นท่อข้ออ่อนนะครับเป็นโลหะซึ่งระบายความร้อนได้เร็วเปรียบเสมือนเวลาทานโอยัวสมัยก่อนคุณโก้ เราเทไปเทกลับ
อ๋อ
เข้าใจยังครับ
ก็คือทำให้เย็นทำให้ระบายเย็นความ
เทไปเทกลับ เพราะฉะนั้นโช้คตัวนี้จะนั่งแน่นตลอดจะไม่ยูบวาบบูบวาบ นี่คือหลัก
แต่ sub tank เราก็ไม่จำเป็นนะสำหรับเรามาใช้งานปกติเมืองไทยเพราะมัน
ผมถามคุณท่านผู้ชม
คนไปทำติดเยอะตั้งเยอะ
ถูกครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคนไทยทำอะไรทำตามแห่หมด
ค่ะ
คำถามคือใส่ ถ้าคุณวิ่งโดยไม่หยุดเลย700กิโล หรือเป็นพันกิโลคุณใส่ไปแต่ sub tank อาจจะคุ้ม แต่ถ้าคุณวิ่ง300คุณก็ปวดหลังตายแล้วครับ
อืม
ค่ะ
หยุดนะครับขาคุณจะเป็นง่อยเชื่อผมพักตั้งนานเสียเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เสียตังค์เพิ่มด้วยติด sub tank
ฮะ
อ่า
นะครับ
อ่าฮะ
ครับ
อ่า
ทีนี้สิ่งที่ได้ก็อยากให้ท่านผู้ชมว่าเมื่อท่าน มีปัญหาเรื่องรถ ต้องสอบถาม
อืม
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ผมขับแล้วมันเด้งมันโยนท่านมาปรึกษาเรา
อ่า
ก่อน
อ่า
ได้
ท่านจะเปลี่ยนอะไรก็ตาม
อ๋อ
ค่ะพูดถึงเรื่องของประเด็นคำถามที่ฝากไว้แต่ว่าก่อนจะพูดถึงประเด็นช่วงนี้น้ำท่วม
ครับ
เจอปัญหาไหมคะช่วงล่าง
จริงๆแล้วเรื่องรถเมื่อรถมันจมน้ำนะครับ ต้องมีทั้งระบบ ของเหลวทั้งหมดต้องเปลี่ยนหมดแต่โช้คเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันอยู่ในน้ำเนี่ยยังไงน้ำมันเข้าไม่ได้
ค่ะ
แต่ที่ให้เราระวังก็คือพวกตามข้อตามต่างๆที่มีสนิมพวกแหนบเนี่ยเราควรจะล้างมัน
อืม
ครับ
ค่ะ
เมื่อแหนบล้างแล้วผมขอเรียนท่านผู้ชมแหนบมี2ประเภทในเมืองไทย
ค่ะ
แหนบหนึ่งวิธีการทำคือใช้ friction นั่นก็คือใช้แรงเสียดทานมันจะไม่มีแผ่นรองเลยนะครับ เห็นรถบรรทุกไหมครับ
อือฮึ
ใช้ความสนิทของแหนบ
ครับ
ค่ะ
ถ้าความสนิทของมันเนี่ยจำนวนตับเท่ากันใช้แรงกดเหมือนกันเนี่ยตัวที่ใช้ friction คือใช้แรงมากกว่าเยอะ อันที่2ที่ใช้ในพวก passenger เช่น
ค่ะ
ที่มีแผ่นรองแล้วมีจาระบีทานิดน้อย เขาทาจาระบีเพื่ออะไร ตัวนี้แหนบเนี่ยนะเวลามันทำงานเนี่ยแต่ละแผ่นทำงานเนี่ยมันจะนุ่ม มันจะลื่น
ค่ะ
มันขับได้ดีขึ้นมีสองอย่างในวิธีการทำกับแหนบ
อืม
ดังนั้นเมื่อแหนบท่านแห้งจะมีเสียงดังอย่าไปคิดอะไรมากครับไปถึงปลายแหนบเนี่ยใส่จาระบีนิดนึงในร่อง อย่าไปใส่เยอะนะครับแค่นี้จบ
อืม
อืม
ก็คือการดูแลรถหลังโดนน้ำท่วมมาแล้วพวก
ดูแลรถ
ครับ
จากน้ำท่วมมา
ซีลยางซีลอะไรอย่างนี้
ซีลยางเนี่ยถ้าในโช้คมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ครับ
อืม
นะครับไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเป็นท่านไปลุยโคลนนะครับ
ค่ะ
ลุยโคลนเยอะๆทีนี้โช้คของเราออกแบบดีอย่างคือตรงนี้จะไม่มีเหล็กเลยจะเป็นยูเรเทนอยู่หมดนะครับ
ค่ะ
เวลามันมีพวกน้ำขังมันจะไม่เกิดปัญหาเนี่ยครับ มันจะปิดตัวนี้หมดอะ แต่ถ้าบางอันมันจะเป็นเหล็กเป็นอะไรเนี่ยก็ง่ายมากท่านก็ต้องเปิดไอ้บูทยางออกแล้วก็ฉีดน้ำท่านที่เอาปอกยางแล้วรัดติดตายเนี่ยนะครับแล้วก็ไปลงออฟโรดผมบอกเลยว่าเป็นความคิดที่ผิดครับ
อืม
ท่านจะต้องถอดมันออกเขาไม่ให้รัดครับให้ท่านเปิดฟรีไว้เขากันคือหินกระเด็นใส่เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลารถท่านไปลุยน้ำทะเลท่านก็เลิกมันขึ้นมาก็เอาน้ำฉีดที่สะอาดปล่อยให้แห้งทนครับโช้ค
ครับขอคำถามสั้นๆครับ
ค่ะมาคำถามเลยค่ะค่ะ
ครับ
Fortuner ขับแล้วโคลงจะแก้ยังไงดีครับ
Fortuner อย่างนี้นะครับ nature ของมันคือขับนุ่มสบายแต่เมื่อท่านขับเกินกว่า100กว่าเนี่ยอาการของมันจะมีอาการวูบวาบเนี่ย ท่านต้องทราบนิดนึงครับ ปัญหาของมันคือท่านอาจจะเป็นต้องหนึ่งเปลี่ยนเรื่องโช้คกับ coil spring ครับ อาการนี้จะหายหมด
อืม
ท่านทำทีละอย่าง
ครับ
ขึ้นอยู่ว่าหนึ่ง เป็นรุ่นอะไร ถ้าเป็นรุ่นดีเซล coil spring แบบหนึ่ง ถ้าเป็นรุ่นเบนซิน
ค่ะ
coil spring แบบหนึ่งเป็น two wheel แบบหนึ่ง
อ๋อคนละแบบ
แล้วเราจะเซตให้ว่าทำยังไงปัญหาของ Fortuner คือสปริงเนี่ย นะครับการออกแบบสปริงเนี่ยอันนี้ผมพูดเรื่องธรรมดาก่อนนะ
ครับ
เขาออกแบบมาเพื่อให้รถมันอยู่ได้ทำนองการโช้คเนี่ยต้องการให้นั่งสบาย rebound จะไม่เยอะ
อืม
ท่านนั่งสบายไป SUV ถ้าท่านขับไปเรื่อยๆเนี่ยธรรมดาพอรับไหวแต่จะวูบวาบนิดหน่อยเมื่อมีคนมากขึ้น นะครับ ถ้าเป็นรุ่น smart ที่เป็นเหมือนกับชุดแต่ง TRD เนี่ยที่เป็นคอยขดผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำเพื่ออะไรเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้มันเป็น progressive coil
อืม
มันจะต้องทำงานแต่นี่มันมาปั๊บมันมาติดกันแจมหมดเนี่ยมันไม่ work มันไว้หนุนความสูง
อืม
มันจะนั่งไม่นุ่มหรอกครับกระเด้งตาย
เขาบอกเขาปรับมาใช่
ครับ
อืม ก็มาปรึกษาได้
ปรึกษาเพราะ
ษาได้
ว่าต้องการไง
coil spring เนี่ยมันจะต่างกัน
ค่ะ
ครับครับอ่ะเบนซ์บอดี้123ครับอยากให้นิ่มขึ้นทำอย่างไรครับ
เกรดเหล็กต่างกัน นิ่มขึ้นตัวนี้ถ้าเป็นรถเดิมๆถ้ารถเดิมๆง่ายมากให้ดูที่สปริงครับ มี2ตัวคือโช้คกับสปริง แล้วก็ส่วนที่3ที่ท่านจะมอง ตามบูชเชสซี่ตาม body เนี่ยเมืองไทยไม่มีใครมองเลยค่าย BM ค่าย Honda หรือจะเป็นพวกเบนซ์เนี่ยบูชเชสซี่มันถ้ามันตายมันจะไม่นิ่มเลยครับ
ครับ
อันนี้คนมองข้ามเยอะมีอยู่3ตัวครับ
อืม
เบนซ์123สปริงมันก็ถือว่าโอเค ถ้าให้ดูโช้คก่อนว่าโช้คถ้ามีปัญหาหรือไม่ถ้าเป็นแก๊สถ้าแก๊สมันหายไปจากน้ำมันก็จะขับกระแทกตลอด นะครับบางครั้งเอ๊ะน้ำมันไม่รั่วนี่
อืม
แต่แก๊สหาย
อืม
มันก็จะมันขับแล้วก็อัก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 นะครับ
ครับ
สปริงเบนซ์ไม่เลวร้ายพอไหวแต่ท่านคิดว่าต้องการ สมรรถนะที่ดีขึ้นขับเกาะมากขึ้นต้องมาเปลี่ยนสปริงเรามีหมดครับ
ครับนิสสันนาวาร่าครับขับแล้วรู้สึกว่าแข็งจะเปลี่ยนแหนบหรือโช้คดี
เอาอย่างนี้ครับถ้านาวาร่าเนี่ยเปลี่ยนขั้นต้นลองเปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลังก่อน แหนบข้างหลังเขาจะปรับให้ขึ้นอยู่ว่าเป็น4ประตูหรือ cab ท่านจะใส่อะไรไปหมดเขาจะถามหมดเลยครับจะใส่หลังคาจะใส่ top up ไหมจะใส่ไหมน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ขับแบบไหนเราจะดูที่แหนบให้ก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะจำนวนแหนบเดี๋ยวนี้น้อยพอน้อยปั๊บเนี่ย ความเป็นสปริงของมันเนี่ยมันรับไม่ได้ก็จะมาติดกับแผ่นบรรทุกแผ่นบรรทุกเนี่ยถ้าน้ำหนักกดน้อยกว่า2หรือ300กิโลจะดีดมาเลยครับ
อืม
ทำยังไงที่ให้ตัวนี้นุ่มขึ้นเรามีวิธีการแต่เราจะดูว่า
ครับ
แหนบตัวนี้ยังใช้ได้ไหมอาจจะต้องเสริมเข้าไปหรือเปล่า นะครับผมถามเพิ่มเติมบางท่านเห็นไปใส่ประเภทที่ไปใส่ที่เหล็กที่ดัดๆขึ้นมานะเขาเรียกว่าจะ add อะไรก็ตามเนี่ย add lip add เข้าไปเนี่ยจุดประสงค์มันไม่ได้มาทำเพื่อนุ่มนะครับเขาไว้ใช้เป็นรถลาก
อืม
ท่านมาใส่ปั๊บมันก็จะเด้งอย่างนี้ตลอดครับ ผมขอว่าถ้าท่านอยากได้ท่านลองปรึกษาก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ายไหนก็ได้ท่านจะใส่โช้คยี่ห้ออะไรก็ไม่บ้างมาให้เราดูก่อน
ค่ะ
นะครับถ้าทำได้ปรับตามที่ทำได้นะครับ
ครับ
เห็นพูดถึงเรื่องคอยสปริง
ครับ
อยากอธิบายเรื่องคอยสปริง
โอเค
นิดหนึ่ง
coil spring เนี่ย ความนุ่มของ coil spring คือการทำงานเข้ามาเนี่ยคือแนว compression spring เนี่ยนะครับมันจะทำงานเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเร็วนาทีหนึ่งเป็นพันๆครั้งคำถามมีว่าสปริงที่นิ่มเกินไป รถเวลานั่งจะเกิดการกระแทกนะครับ จะเกิดการกระแทกมันจะนั่งไม่นุ่มเพราะฉะนั้นเวลาทำไมเอ๊ะทำไมใส่ coil spring แล้วมันกระด้าง
ค่ะ
กระด้างลูกค้าบางครั้งไม่ใช่มาจากสปริงแข็ง
อืม
สปริงแข็งง่ายๆเวลาขับมันจะสะเทือนกึ่ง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 อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันนิ่มเกินไปเนี่ยย้วยแล้วมันจะกระแทกพอกระแทกปั๊บนั่งจะไม่สบายจะสะเทือนตลอดมันจะชน bump stop ตลอดเลยตึกตึกตึก นี่คือ coil spring
อืม
นะครับการออกแบบ coil spring จะทำตามใส่ไปแทนของเดิมนะครับยกเว้นแต่ว่ารถบางรุ่นที่เป็นรถ modify เราจะทำพิเศษให้
อ๋อ
อืมอ่ะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับ
ยังไง
คืออยู่น้ำหนักด้วยครับ
วัตถุประสงค์
ใช่ค่ะ
แต่ไอที่ไปใส่ spacer กันนี่ไม่แนะนำไม่มีร้านพี่ทอมไม่มี
spacer ใช้ได้บางอย่างบางอย่างถ้าใส่ spacer เข้าไปเนี่ยถ้าใช้สปริงเดิมมันไปใส่แล้วไปขับปั๊บไปเกิดแรงเครียดพอเกิดแรงเครียดปั๊บจะกระด้างใช่ไหมครับ
อ่า อืม
เหล็กนี่มีอะไรไหมครับกระด้างกระด้างเสร็จแล้วมันจะทรุดลงเรื่อยๆนี่คือ
ครับ
spacer พวกที่ใส่แก๊สใส่เครื่องเสียงหนักๆเปลี่ยนสปริงใช้ยี่ห้อดีขึ้น
อืม
นะครับท่านถามก่อนใช้โช้คเดิมนั่นแหละครับจะดีขึ้นมากกว่าเดิม
ค่ะ
50%
ครับ
ค่ะ
โอเค
ติดแก๊สก็เปลี่ยนได้แต่ไม่อาจจะไม่เป็นต้องเปลี่ยนโช้คเลยนะคะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจยังไงหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมค่ะโทรศัพท์ไปถามที่ทีมงานของพี่ทอมได้เลยนะคะตามหมายเลขโทรศัพท์
เปลี่ยนได้ครับ ครับ
ค่ะ
02-563-4455-7 นะครับ
ค่ะ 02-563-4455-7 แล้วก็ 02-563-4433-4
ใช่ครับหรือจะเป็นมือถือผมก็ได้นะครับ
นะคะมีอีก2เบอร์
0818449074 ถ้าผมตอบไม่ทันท่านฝากเบอร์โทรไว้ผมจะพยายามเก็บให้หมดนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ที่แล้ว2 ทุ่มก็จะได้กลับบ้าน ต้องขอบคุณ
เยอะมากๆเลย
ต้องขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมา
ท่วมท้นจริงๆเลยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้แบบนี้เป็นประจำค่ะกับรายการ Motoring on Air ของเรานะคะ และแน่นอนค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ทอมนะคะ คุณรัฐกิจวัชระไพศาลศิลป์มากๆเลยที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณมากค่ะพี่ทอม
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมคะแต่สำหรับตอนนี้นะคะ เวลาของรายการ Motoring on Air หมดลงอีกแล้วค่ะ ยังไงก็ตามนะถ้าเกิดว่าในตลอดสัปดาห์ค่ะ คุณผู้ชมมีคำถามอะไร หรือว่าอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรก็ฝากไว้ที่แฟนเพจของเราได้ เข้าไปที่ Facebook นะคะแล้วก็เข้าไปที่ Motoring on Air นั่นเองค่ะ เราก็จะเข้าไปพูดคุย แล้วก็เข้ามาตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมด้วย วันนี้เราทั้ง 4 คนนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ